ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคมวันนี้ครับกับประเด็นของช่วงที่สองครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านช้างศึกชุดใหญ่กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทีมชาติไทยครับได้เดินทางมารายงานตัวครับพร้อมกับธนาสุภโชคสารชาติได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าพร้อมที่จะลงเล่นทุกตำแหน่งตามที่โค้ชต้องการแต่ในขณะที่ด้านจมุกเอกนิษฐ์ปัญญาครับต้องถอนตัวเพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนเลยครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของช่วงเที่ยงครับณโรงแรมของทางด้านโดวินเทจครับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับได้เดินทางมารายงานตัวเพื่อเตรียมความพร้อมครับก่อนการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ครับจำนวนสองนัดที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เลยครับซึ่งโดยทั้งนี้ครับจากการรายงานตัวครั้งนี้ครับนำมาโดยทนายมาโนพูกิงครับกุนซือของทีมพร้อมด้วย ยี่สิบ นักเตะครับนำมาโดยทนายเจ้าเจชนาธิปสงกระสินสุภโชคสารชาติกฤษดากาแมนสุภชัยใจเด็ดครับส่วนผู้เล่นที่เหลือครับก็จะตามมาสมทบในวันพรุ่งนี้ในขณะที่ด้านเอกนิษฐ์ปัญญาครับต้องถอนตัวเนื่องจากมีการบาดเจ็บรบกวนจากเกมที่พบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เลยครับซึ่งโดยในขณะเดียวกันครับภายในการรายงานตัวครับธนาสุภโชคสารชาติก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าดีใจครับที่ได้กลับมามีชื่อติดทีมชาติไทยอีกครั้งเป็นการได้กลับมาทำงานร่วมกับเพื่อนๆและภูมิใจมากครับที่มีชื่ออีกครั้งร่างกายตอนนี้ครับต้องบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับจากการก่อนหน้านี้ครับที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นส่วนใหญ่ครับจะเป็นผู้เล่นตัวสำรองทำให้ร่างกายครับไม่ค่อยล้าสักเท่าไหร่เรื่องการเป็นตัวสำรองในสโมสรครับจริงๆแล้วผมไม่ได้กดดันเท่าไหร่ครับเพราะรู้อยู่แล้วครับอาจจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องพยายามรับมือให้ได้และพยายามเลยครับที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ไม่ว่าโอกาสครับจะมากหรือน้อยเพียงใดครับเมื่อได้ลงสนามครับผมก็จะเต็มร้อยเสมอถ้าพูดถึงครับการถูกจับไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คขวาครับผมก็ได้ไม่ซีเรียสอะไรเพราะขึ้นอยู่กับโค้ชครับว่าใช้ใช้งานอย่างไรไม่ว่ามันจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ผมถนัดสักเท่าไหร่ครับส่วนทางด้านมาโน่ครับจะใช้ผมอย่างไรเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีเลยครับ และสำหรับทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้นครับก็จะลงแข่งขันอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ครับเกมแรกที่จะพบกับทีมชาติซีเรียครับในคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับเวลา หนึ่งนาฬิกาส่วนเกมที่สองครับที่จะพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมครับเวลา หนึ่งนาฬิกาเช่นกันครับโดยทั้งสองนั้นมีการถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play ทั้งหมดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเราไปต่อกันที่ตรงฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับยืนหนึ่งอีกครั้งในบ้านครับเมื่อล่าสุดได้เปิดยอดผู้ชมเกมไทยลีก สองพันยี่สิบสอง นัดที่ ยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับ ซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลลีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสอง ครับนัดที่ ยี่สิบสี่ ครับลงสนามไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับโดยในสัปดาห์นี้ครับที่สนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นเกมที่มีแฟนบอลครับเข้าชมเกมเยอะที่สุดในสัปดาห์นี้เลยครับโดยทั้งนี้ครับการเปิดเผยยอดผู้ชมเกมการแข่งขันในศึกบอลลีโวไทยลีกครับทั้งแปดสนามครับก็มีดังนี้เลยครับนัดที่ ยี่สิบสี่ ครับ อันดับที่หนึ่งครับก็คือสนามช้างอารีนาครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งมีจำนวนผู้ชมครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า คน อันดับที่สองครับก็คือ บี จี Stadium ครับเกมที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่อแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มีจำนวนยอดผู้ชมครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าสิบแปด คน อันดับที่สามครับก็คือสนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาครับเกมที่นครราชสีมามาได้สี่ถล่มทางด้านเชียงรายยูไนเต็ดครับไปสามประตูต่อหนึ่งมีจำนวนยอดผู้ชมครับก็คือ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ คน อันดับที่สี่ครับสนามแพทสเตเดียมครับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับชนะทางด้านสุโขทัย เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์มีจำนวนยอดผู้ชมครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า คน อันดับที่ห้าครับก็คือสนามชลบุรี ยู ที เอ Stadium ครับเกมที่ชลบุรี เอฟ ซี พ่ายต่อราชบุรี เอฟ ซี ครับไปสองประตูต่อหนึ่งมีจำนวนยอดผู้ชมครับ สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน อันดับที่หกครับก็คือสนามสามอ่าวสเตเดียมครับเกมที่ พี ที ประจวบ เอฟ ซี ครับพ่ายต่อเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มีจำนวนยอดผู้ชมครับ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด คน อันดับที่เจ็ดครับก็คือสนามบุญญจินดาครับเกมที่โปลิศเทโร เอฟ ซี ครับเสมอกับลำปาง เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมีจำนวนยอดผู้ชม เก้าร้อยสี่สิบห้า คน อันดับที่แปดครับอันดับสุดท้ายครับก็คือสนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีครับเกมที่ลำพูนวอริเออร์ชนะต่อหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จำนวนยอดผู้ชมครับอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบห้า คนเลยครับและสำหรับการแข่งขันไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ครับลงสนามไปได้ ยี่สิบสี่ นัดครับเป็นทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังคงยึดจ่าฝูงอย่างเดียวแน่นและครองสถิติไร้พ่ายอยู่ในตอนนี้ครับโดยการเก็บไปทั้งหมด หกสิบสี่ คะแนนนำห่างแบงคอกยูไนเต็ดครับรองจ่าฝูงอยู่ถึง สิบสอง คะแนนด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปต่อที่ตรงฝั่งของทางด้านช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ปีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโลครับออกมายอมรับสั่งให้แข่งในทีม ยู ยี่สิบสาม ปีครับใส่ให้สุดในรายการของทางด้านโดฮาครับและมั่นใจเลยครับว่าเด็ก ยู ยี่สิบสาม ปีทีมชุดนี้ครับก็คืออนาคตชุดใหญ่ในอนาคตเลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรครับกุนซือใหญ่ของทัพช้างศึกครับยังบลัดทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะพาทีมครับออกเดินทางไปยังประเทศกาตาร์เพื่อที่จะร่วมศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ปีครับหรือทางด้านโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึงถึงเป้าหมายครับต่างในทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้แหละครับซึ่งทั้งนี้ครับล่าสุดครับทางด้านโค้ชอิสระศรีเทโรครับได้ออกมาเปิดเผยครับว่าเป้าหมายหลักของเราครับในการไปแข่งขันครั้งนี้ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ในทีมและลองใช้นักเตะครับในเทคนิคใหม่ๆจริงๆแล้วครับก็มีน้องที่อาการบาดเจ็บและถอนตัวไปบ้างครับแต่ก็เรียกคนมาทดแทนและเชื่อเลยครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีก็ต้องติดตามกันต่อไปส่วนการถอนตัวของทางด้านแพทริกกุตาซันครับเราก็เตรียมผู้เล่นเพียงพออยู่แล้วครับและเชื่อว่าน่าจะไม่ส่งผลอะไรมากนักเพียงแต่ว่าเสียดายครับที่เขาไม่ได้เข้ามาร่วมทีมและไม่ได้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนเราต้องการเห็นความสัมพันธ์ภายในทีมครับและการตอบสนองของเขาเลยครับกับเด็กคนอื่นว่าจะตอบสนองแค่ไหนและข้อบกพร่องต่างๆครับที่เราได้เจอในแน่มันจะชัดเจนยิ่งขึ้นเลยครับซึ่งในทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชอิสระครับยังปิดท้ายอีกด้วยเลยครับว่าเด็กชุดนี้ครับก็คือว่าเป็นตัวหลักประมาณ แปดสิบเปอ ถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับเพราะว่าน้องๆก็มีอนาคตและเป็นกำลังหลักของทีมชุดนี้และในอนาคตอีกด้วยเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีครับก็จะประเดิมพบกับทีมชาติซาอุอาระเบียครับในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับที่สนามของทางอัตรีสเตเดียมครับหรือกรุงโดฮาในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยเที่ยงคืนครับก่อนที่จะดวลกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติกาตาร์ในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับที่สนามของทางฮัตดูไฮอินสเตเดียมของกรุงโดฮาเวลา สิบสองนาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยในช่วงค่ำคืนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ